สวัสดีจ้า ออกมาทานข้าวกันนะคะ โน่นเป็นไงบ้าง คนเยอะเลย วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะ มาหาข้าวเย็นทานกันนะคะ ยังอยู่เกียวโตอยู่เลย คนเยอะนะ คนเดินอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแฟนมิย่านะคะใส่กางเกงสีดำ <laughs> ไม่ยอมให้ถ่ายหน้านะคะ ก็ต้องถ่ายขาถ่ายครึ่งตัว คนหล่อเขาไม่ให้ถ่ายหมดนะคะ <laughs> ถ้าถ่ายเนี่ยโดนด่าแน่เลยนะเนี่ย มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะเนี่ย ทานอะไรกันดีเนี่ย เดี๋ยวขอหาร้านทานข้าวก่อนนะคะ มาต่อกันนะคะ มาหาข้าวทานกันนะคะ ยังไม่เจอร้านอาหารเลย นี่ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ ที่เกียวโตนะคะ
羽田から伊丹ですか。
うん、なんか肉とかしゃぶしゃぶかね。うん。なんかスーとあんないらね。ここは寿司屋。寿司、寿司、寿司。あ、ここ。これなんだか。あの狭いとこ入ったらね。これ生ビールじゃない、これ。 <laughs> 行く？
หาร้านอาหารไม่เจอ มันเยอะเกิน ไม่รู้จะกินอะไร こ安いね。
他这个画的还挺好看的。
みんな高い8000円だね。あ、この肉うまいそうだね。 <laughs> あ、なんか。はい、เดี๋ยวหาร้านทานก่อนนะคะ
我知道10770。
<laughs> 長いね。เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกท่านจ๋าไม่รู้จะทานอะไรเนาะเดี๋ยวค่อย นี่นะคะก็จะมีคนเป่าขลุ่ยนะคะ เนี่ยเขาเป่าเพราะมากเลยเนี่ย ดูสิ ไพเราะมากเลยนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกท่านจ๋าแล้วก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า